ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Minecraft เอาชีวิตรอดในโหมด ฮาร์ดคอร์ ของผมนะครับ ก็สำหรับ EP นี้นะครับ ก็เป็น EP ที่ 8 แล้วนะครับผม เดี๋ยว EP นี้นะครับ ผมจะมาทำฟาร์ม creeper นะครับผม ก็ผมจะทำบริเวณแถวๆนี้นั่นแหละครับผม ก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมต้องไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ เตรียมวัสดุอุปกรณ์ ก็ที่ผมต้องไปเตรียมนะครับ ก็จะมีเป็น หินนะครับผม โดยที่ผมจะใช้เป็น stone นะครับ stone ธรรมดาเลยนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นบล็อกไม้นะครับ ผมก็จะเอาไม้เนี่ยไว้ใช้ทำพวก trapdoor อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นกระจกนะครับ ก็เดี๋ยวผมไป เตรียมวัสดุอุปกรณ์ก่อนนะครับผม ไว้เจอกันครับผม ก็ตอนนี้นะครับผมก็ได้เตรียมของเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผมเตรียมมาอย่างละ1 shulker นะครับ นี่นะครับผม ก็กล่องนี้ก็จะเป็นไม้นะครับผม กล่องนี้เป็นหิน กล่องนี้เป็นกระจกนะครับ แล้วกล่องนี้ก็จะเป็นพวก เก็บของอะไรพวกนี้นะครับ พวกระบบเก็บของในพวกนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มสร้างกันเลยนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับผมก็สร้างฐานเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็ ผมก็จะทำเป็น ที่เก็บไอเทมนะครับ ก็จะทำตรงบริเวณตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย แล้วก็จะเป็นฝั่งนี้นะครับ ก็จะทำให้มันเป็น ทั้ง4ฝั่งแล้วนะครับ ให้มันเป็นแบบทั้ง4ฝั่ง ผมว่าสูงอีกสักชั้นน่าจะดีนะครับ โอเค ก็ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็น ระบบเก็บไอเทม นะครับ ก็จะใช้เป็นพวก รถรางนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมได้ทำระบบจัดเก็บไอเทมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จนถึงเมื่อกี้นะครับผมก็เพิ่งนึกออกนะครับว่าผมลืมรถรางนะครับกับพรมนะครับก็เดี๋ยวผมต้องกลับไปเอาที่บ้านก่อนนะครับ ก็โอเคครับไหนๆก็ มาที่บ้านแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะ อัปเดตให้ฟังนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ก็เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยนะครับผม ตรงนี้นะครับ ผมก็ได้ทำเป็นกังหันเพิ่มเข้ามานะครับเป็น windmill นะครับผม ส่วนข้างหลังตรงนู้นนะครับ ตรงนั้นเป็น trading hall นะครับผมก็ได้ เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับเพราะว่าอันเก่าเนี่ยผมคิดว่ามันค่อนข้างเล็กนะครับผมก็เลย เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนหลังคานะครับ ทำหลังคาเพิ่มนะครับโดยใช้เป็นบล็อก copper นะครับ ต่อมาก็เป็นตรงด้านนี้นะครับ ด้านนี้เป็นฟาร์ม sugar cane นะครับผม ก็ จากคลิปที่แล้วนะครับผมได้ทำฟาร์ม sugar cane ไปใช่ไหมครับแล้วผมได้ทำเป็นกำแพงนะครับ ผมก็ได้กลับไปสร้างนะครับแล้วก็ ทำให้มันเป็นโดมนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยมันโดมมันไม่ใช่หน้าตาแบบนี้นะครับมันเป็นโดมแบบสามเหลี่ยมแบบมั่วๆตัวๆนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ได้ปรับแก้แล้วนะครับเดี๋ยวผมพาดูนะครับผม ต่อมานะครับก็เป็น ทางฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้เป็นห้องเก็บของนะครับ นี่อันนี้ผมก็มีบีคอนแล้วนะครับ1อันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องเก็บของนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาเอาเหล็กนะครับ แล้วก็ ผมขาด พรมนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปเอาตรงเครื่องปั๊มพรมนะครับ นี่ไหมเนาะ ขอสัก2ชุดนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวกลับไป สร้างกันต่อเลยนะครับผม โอเคครับตอนนี้ก็ ผมก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับพร้อมกับ พร้อมกับแมว ไม่ใช่นะครับพร้อมกับพรมจำนวนมหาศาลนะครับ ก็ตอนแรกนะครับผมจะใช้เป็น พรมสีเขียวนะครับแต่ผมรู้สึกว่าเอ๊ะ มันไม่เข้ากันเลยนะ ผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบพรมสีเทานะครับผม ก็เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างตัวฟาร์มกันเลยนะครับ ก็เริ่มจากการวาง magma block นะครับ ผมเตรียมมาแค่2ชุดครับ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะครับ โอเคครับก็ตอนแรกนะครับผม วางผิดนะครับก็ตอนนี้ผมแก้เรียบร้อยแล้วนะครับ คือไอตอนแรกนะครับผม วางเป็น สามบล็อกนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันต้องวางแค่2บล็อกนะครับแล้วก็ ปล่อยไอ้ บล็อกตรงนี้เอาเว้นว่างไว้นะครับ ก็ ต่อมาก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้าง ตรงจุดที่ให้ creeper เกิดกันเลยนะครับผม 1 2 3 4 1 2 3 4 5โอเควางสลับตรงนี้ แล้วก็วางผมตรงนี้ นี่ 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 ใช้ป่าวา นะครับตรงนี้ตรงนี้ อ๋อไม่ใช่ต้องเป็นตรงนี้ นี่ นี่ โอเค แล้วก็ตรงกลางนะครับก็ ใส่เป็นแมวนะครับผม เดี๋ยวผมไปพาน้องแมวมาก่อนนะครับ ตามมาเลยน้อง โอเค ตามมา ตามมาอ๋อไม่ตาม แล้วก็เข้าไป เข้าไปเลยพนม โอเค ต่อไปก็จะเป็น วางกระจกนะครับ ก็กระจกตรงนี้ ต่อมาก็วาง พรมนะครับผม วางพรม ทั้ง4ด้านเลยนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะวางเป็นแท็บดอนะครับ ตรงนี้ก็แท็บดอเหมือนกันนะครับ ต่อมาก็มาเริ่มทำชั้นที่2กันเลยนะครับผม แล้วก็ด้านในตรงนี้นะครับก็จะใส่ เป็นแท็บดอนะครับผม โอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ1ชั้น ตอนนี้นะครับผมก็ได้สร้างไปทั้งหมดแล้ว4ชั้นนะครับ ซึ่งชั้นนี้เป็นชั้นที่5นะครับผมคิดว่าผมจะสร้างชั้นนี้เป็นชั้นสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างชั้นที่5กันเลยนะครับผม เริ่มจาก วางแท็บดอนะครับ1 2 3 4 1 2 3 4 5วางแท็บดอตรงนี้ไว้ให้แมวอยู่นะครับ แล้วก็วางพรมนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะไป พาแมวมานะครับ สักตัว ไปกันเลยพ่อหนุ่ม ไปเลย ออกไปดีๆโอเค เดี๋ยวผมไป กดให้แมวนั่งก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะตามไปแบบเป็นขบวน โอเค แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น ทำหลังคานะครับ แต่ก่อนอื่นต้อง วางแท็บดอก่อนนะครับ โอเค เหลือแค่ วางแท็บดอนะครับผม โอเค ต่อไปก็เหลือหลังคานะครับผม ผมจะใช้ stone เหล่านี้จะทำเป็น stone slab นะครับ เอาไว้ไปทำหลังคานะครับผม ผมคิดว่าเท่านี้น่าจะพอแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปทำหลังคากันเลยนะครับผม3 2 1 โอเค เสร็จเรียบร้อย ก็ตอนนี้นะครับผม ทำหลังคาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยืน AFK สัก 30 นาทีดูนะครับ แต่ว่า มันต้องยืน AFK ตรงไหนวะเนี่ย <laughs> ผมก็ยังไม่รู้เลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปดู คลิปก่อนนะครับ ไว้ยังไงเดี๋ยวอีก 30 นาทีค่อยกลับมาเจอกันนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ได้ยืน AFK เป็นเวลา 30 นาทีแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าผมจะได้ gunpowder เนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับ อันนี้กล่องแรกนะครับ กล่องที่2นะครับ นี่เป็นกล่องที่3อันนี้ก็เป็นกล่องที่4นะครับ ได้มา1 2 3 4 5 5ชุดครึ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกัน EP หน้าครับผม สวัสดีครับ